สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแพรวา หมาสัน รหัสนักศึกษา 684341004 ค่ะ
ดิฉันนางสาว Runniza Ruenroeng รหัสนักศึกษา 684341018 ค่ะ
และดิฉันนางสาวสุริยา รื่นเริง รหัสนักศึกษา 684341022 ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หัวข้อที่ 3 การย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีฟากตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ข้ามมายังบางกอกฟากตะวันออก แล้วสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ มีเหตุผลใดรองรับการย้ายศูนย์กลางอำนาจการปกครองครั้งนี้ หลังกรุงธนบุรีถูกใช้เป็นราชธานีได้ไม่นาน ก็พบว่ามีข้อจำกัดหลายด้านค่ะ วังเดิมฝั่งธนบุรีตั้งอยู่คับแคบ ระหว่างวัดอรุณกับวัดท้ายตลาดไม่สามารถขยายได้ พื้นที่ไม่ตรงตามหลักพิชัยสงคราม และไม่มั่นคงพอในการป้องกัน ดังนั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงโปรดให้ย้ายราชธานีข้ามมาฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา
และขุดคลองรอบกรุงให้เมืองมีลักษณะเป็นเกาะ เสริมกำแพงและป้อมต่างๆ ทำให้ป้องกันได้แข็งแรงกว่าธนบุรี ฝ่ายการเมือง สัญลักษณ์ นอกจากเหตุผลทางยุทธศาสตร์แล้ว ยังย้ายเป็นการสร้างศูนย์กลางอำนาจใหม่ของราชวงศ์จักรีด้วยค่ะ
สิ่งแรกที่โปรดให้ทำคือการตั้งศาลหลักเมืองเมื่อวันที่ 21 เมษายน พ.ศ. 2325 เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการสถาปนากรุงใหม่ พระบรมมหาราชวังและวัดพระแก้วถูกสร้างขึ้นเพื่อแสดงถึงความต่อเนื่องจากกรุงศรีอยุธยา และสร้างความชอบธรรมให้ราชวงศ์ใหม่ รวมทั้งมีการจัดผังเมืองย้ายชุมชนจีนไปอยู่ย่านสำเพ็ง ทำให้กรุงเทพเป็นทั้งศูนย์กลางการปกครองและการค้า ดังนั้น การย้ายจึงไม่ใช่แค่เพื่อความมั่นคง แต่ยังเป็นการประกาศศักดิ์ศรีของราชธานีใหม่ด้วยค่ะ
ดังนั้นเหตุผลของการย้ายราชธานีจากฝั่งธนบุรีมาฝั่งพระนคร คือทั้งเพื่อความมั่นคงทางทหารและเพื่อสถาปนาอำนาจการปกครองใหม่ให้มั่นคงถาวรค่ะ